เข้ากันมาก
สวัสดีจ้าทุกคน อากาศหนาวเย็นลงมาเรื่อยๆ บรรยากาศยามเย็นก็ดีซะเหลือเกิน วันนี้แม่แวะมาดูสวนพริกกับน้องนับตัง เป็นพริกหนุ่มที่ปลูกไว้ข้างคูน้ำ ออกลูกดกสวยมาก ไม่ได้มีแค่พริกหนุ่มนะคะ พริกขี้หนูสวนเราก็มีนะ ดีนะคะ มีน้ำไหลผ่านตลอด พริกของเราก็เลยดกแล้วก็สวยแบบนี้ เดี๋ยวแม่จะเก็บไปสักหน่อย กะว่าเย็นนี้จะทำเมนูปลาจุ่ม แต่ปลานี่ยังไม่ได้ไปเอาเลยทุกคนจ๋า เดี๋ยวขอเก็บพริกก่อนแล้วจะพาไปยกยอกันนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่จะมายกยอนะคะ เราจะหาปลาไปทำเมนูอร่อยๆ กันนะคะ ตอนนี้แม่ก็จะกางยอก่อนนะทุกคนจ๋า เนี่ย เอายอตา 5 เซนลงค่ะ นะคะ
อยากจะได้ปลาใหญ่เนื้อแน่นๆ ก็เลยเอาตาใหญ่ลง ยอที่แม่ใช้ก็ขนาด 7 ศอกจ้า ใส่ก็ลำบากพอสมควร ใส่ให้ครบทั้งสี่ด้านแล้วเช็คดูว่ามันเสมอกันหรือเปล่า อากาศหนาวมาหลายวันแล้วทุกคนจ๋า กินแต่เมนูต้มๆ ตลอดเลย และวันนี้แม่ก็คิดออกว่าอยากกินปลาจุ่มจังเลย และทุกคนในบ้านก็เห็นด้วย ทุกคนเอาใจช่วยด้วยนะว่าแม่จะได้ปลาไหมวันนี้ แล้วอากาศหนาวๆ แบบนี้เนี่ย ทุกคนนึกถึงเมนูอะไรกันคะ ก็ต้องหนีไม่พ้นหมูกระทะหมูจุ่มชาบูแน่เลย ตอนนี้ก็กางยอเรียบร้อยแล้วทุกคนจ๋า ถึงวินาทีที่ตื่นเต้นแล้วล่ะ ยอก็ใหญ่ พื้นที่เข้าก็เล็ก ทุลักทุเลมากเลย แต่ยังไงก็ตาม เย็นนี้เราจะต้องมีกับข้าว เป็นปลาจุ่มแน่ๆ เอาละแม่เอ๋ย กอตาลมาขวางทางยอของเรา จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย วางยอก็ไม่ได้ งานนี้แม่ต้องใช้ไม้มาเขี่ยถึงจะได้วางยอจ้าทุกคน เฮ้ย อยากกินของอร่อยก็ต้องออกแรงกันหน่อย ตั้งไปสักพักแล้วนะทุกคน เจ้านับตังก็บอกว่าแม่เมื่อไหร่จะยกเนี่ย วันนี้ดูเงียบๆ นะทุกคน ปลาก็มาออกอยู่ข้างต้นกล้วยนี่ ถ้าเงียบแบบนี้ก็คงจะใช้แผนสองละ หมานไหม หมานไหม โอ้ ได้อยู่ทุกคน ได้อยู่ หนึ่งตัวแรก อ๋อ ตัวน้อยแต่ว่า อ่ะ ไม่เป็นไร ตัวต่อไปต้องใหญ่แน่นอน พุ้นล่ะ ผู้รอตักก็แหมตื่นเต้นซะเหลือเกิน วันนี้ตอนเช้าอากาศ 12 องศา แล้วคิดดูเถอะว่าน้ำจะเย็นขนาดไหน ลมก็พัดมาเรื่อยๆ แดดออกบ้างไม่ออกบ้าง แบบนี้มันต้องมีแนวแก้หนาวนะทุกคน ว่าแล้วก็ส้มปาก เขาบอกว่าหนาวๆ แบบนี้ปลาไม่ค่อยจะมากินอาหาร มันก็น่าจะจริงแหละเนาะทุกคน แม่ก็เลยเอารำอ่อนหว่านลงไป รออยู่นานเหมือนกันนะ กว่าจะได้ยกนะทุกคน เห็นได้แบบนี้นี่แม่ตัดมาให้ทุกคนดูนะจ๊ะ มาแล้วปลาตัวที่สอง ยังคิดอยู่นะว่าถ้าไม่ได้ปลาจุ่มวันนี้ก็คงจะได้ตำน้ำพริกปลานั่นแหละ จะได้สองตัวเอง ทุกคนต้องเร่งแล้วล่ะ เพราะว่าใกล้จะค่ำลงเรื่อยๆ แล้ว รีบเติมลำอ่อนเลยจ้า ปลาใหญ่ที่เราคาดหวังก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะทุกคน ตอนนี้ได้แต่ไซส์ 3 นิ้ว 4 นิ้ว
บ่ได้สู
อยากจะหัวซะเหลือเกิน ปลาจุ่มที่ว่าก็คงจะไม่ได้แล้วละ ไว้ตำน้ำพริกอย่างเดียว เจ้านับตังก็บอกว่าแม่เปลี่ยนเมนูอื่นก็ได้ เป็นหมูจุ่มไป อ้าว หมูจุ่มก็หมูจุ่มก็แล้วกัน มาถึงบ้านก็ไม่รอช้า ล้างไม้ล้างมือ แม่ก็นำหมูที่แม่ซื้อมาเนี่ยทุกคน เขาหมักมาเรียบร้อยนะ แต่ว่าแม่มาล้างออกอีกทีนึง เพราะว่าเวลาแม่กินเมื่อไหร่เนี่ยจะรู้สึกว่าอืดท้องแล้วก็อิ่มเร็ว แม่ก็เลยนำมาล้าง แล้วก็นำหมูที่ได้เนี่ยมาหั่นเพิ่มเติม น้ำซุปที่ตั้งไว้ แม่ก็จะใส่ซุปก้อนไปสองก้อน แล้วก็ซีอิ๊วขาวแค่นั้น ตอนนี้ก็ทำการหมักหมูเลยจ้า ใส่พริกไทย ซอสฝาเขียว รสดีนิดหน่อย แล้วก็ไข่สองฟอง ขาดไม่ได้คือน้ำมันงา หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าเลย พักไว้สักครู่หนึ่ง เราไปเก็บผักกันดีกว่า เป็นผักชีใบเลื่อย เด็ดมาสักกำมือก็พอแล้ว เพราะว่าแม่กินคนเดียว นี่ทุกคน ปลาที่เราไปยกเย็นเนี้ย ส่วนสะไบนางนี่แม่ก็นำไปล้างแล้วก็เอามาหั่น ผักก็ล้างเรียบร้อยแล้ว เอามาพักไว้ตรงนี้ก่อน แล้วทีเด็ดคือน้ำซุปวันนี้นะจ๊ะ หมูจุ่มวันนี้ก็ขอจัดจ้านสักหน่อยก็แล้วกันด้วยน้ำซุป ดูสิ ใส่เครื่องสมุนไพรไปเต็มเลย หลังจากนั้นก็น้ำจิ้มแจ่วที่เป็นขวดเราซื้อมาเหลือก็เทลงไปเลยจ้ะ ถ้าไม่แซ่บก็อยู่ไม่ได้แล้วล่ะทุกคนจ้า แต่เป็นความแซ่บที่เบาๆ นะ เพราะเด็กๆ กินด้วย และแม่ขอบีบมะนาวลงไปสักหน่อย โอ้ย ตอนนี้คือมันเหมือนต้มยำมาก แต่ว่ามีรสชาติที่กลมกล่อม จากผงชูรส <laughs> แหมก็ใส่ไปนิดเดียวแค่นั้นแหละ นอกนั้นเป็นซุปก้อนจ้า เนี่ยดูสิ เครื่องสมุนไพรที่ใส่อะมีอะไรบ้างดูเอา ใส่อบเชย ข่า ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ใบมะกรูด แล้วหอมแดงใส่เยอะๆ เลยนะ รู้สึกว่าจะเป็นหวัดด้วยแหละ กินหอมแดงเนี่ยจะได้หายใจโล่งๆ แล้วในส่วนของน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มสูตรกวางตุ้งอะไรของเขาไม่รู้แหละ แต่ว่าสูตรน้ำจิ้มของแม่เนี่ยแซ่บกว่า โอ้โห วันนี้ผักเยอะ ไม่ได้กินกันแค่สามคนนะจ๊ะ กินกันหกคนจ้า แต่ทุกคนก็ยังไม่เลิกงาน เหลือแต่พวกเราสามคนก็เลยจะกินก่อน หมูจุ่มวันนี้ทีเด็ดอยู่ที่น้ำซุปต้มยำของเรานะจ๊ะ ซดน้ำแล้วคล่องคอมากๆ
หนาวนักก่อ
หนาวนัก
น้ำจิ้มสุดแซ่บของแม่ก็จะเป็นพริกสับกระเทียมสับ น้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่มลงไป แล้วต่อด้วยน้ำจิ้มสุกี้ 1 ช้อน แล้วน้ำมันงา แค่นี้จบเลยจ้า แล้วถ้าแม่คนนี้ได้ประทับที่แล้วนะทุกคนจ้า นางเทคแคร์สุดๆ ไปเรียกพี่สาว ไปเรียกทุกคนมากินพร้อมหน้าพร้อมตากัน ทุกครั้งที่กินหมูจุ่มที่บ้านนี้เขาก็จะใช้หม้อหุงข้าวนั่นแหละ เอา ฮ้อน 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 <laughs> ถ้าได้กินหมูกระทะหรือหมูจุ่มกับนับตังแล้วอะ จะมีช็อตที่ให้หัวเราะตลอด เอาละจ้ะทุกคน ถ้ากินหมูกระทะเมื่อไหร่อย่าลืมทำสูตรน้ำซุปนี้นะ น้ำจิ้มก็แซ่บไม่แพ้กัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย